คือตอนนี้เนี่ยที่ที่บ้านลิศก็คือน้ำน้ำแห้งแล้วนะครับจริงๆแห้งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าคือเอ่อถ้าเอาจริงๆอ่ะคือตัวบ้านลิศอ่ะอยู่ในเมืองนะซึ่งปกติแล้วมันก็มีน้ำท่วมเป็นแบบ
เป็นข่าว
เป็นครั้งเป็นครั้งแต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณแถวแถวริมฟุตบาทนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านลิศก็สร้างแบบเหมือนป้องกันไว้แล้วด้วยการแบบยกระดับสูงขึ้นมาอีกประมาณแบบ สามสิบสี่สิบ เซนเลยครับคือค่อนข้างสูงนะครับก็คือเอ่อกันไว้แล้วทีนี้เนี่ยปีนี้มันมาหนักมากมันมาหนักมากมากจนไอ้ระดับที่เราสร้างเผื่อไว้แล้วเนี่ยก็ไม่พออีกก็คือเข้าบ้านเข้าบ้านไปเลยแต่ว่าที่หนักกว่านั้นก็คือบ้านที่อยู่ข้างๆเขาจะเป็นระดับที่สร้างมาอย่างนี้แล้วเขาก็จะเป็นหลุมลงไปอันนี้คือโดนไปหมดเลยใช่ครับ
สำหรับเราอะครับเป็นไงบ้างเห็นว่า
ครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นในบ้านได้รับความเสียหาย
เพราะมันเป็น
ของ
ธุรกิจที่เรา
ครับคือของลิศคือน้ำน่ะมันค่อยๆขึ้นแล้วก็วันนั้นเนี่ยมันช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับที่น้ำมันเริ่มเริ่มขึ้นสูงที่สุดแล้วก็คือที่บ้านก็ไม่ได้นอนก็ต้องมาเฝ้าระดับน้ำแล้วคราวนี้พอเขาเห็นท่าไม่ดีปุ๊บเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆก็ต้องทยอยเก็บของขึ้นมันจะเป็นพวกแบบลังแอร์อุปกรณ์แอร์อะไรเงี้ยครับก็ยังดีที่พวกอุปกรณ์ใหญ่ๆเราก็เก็บขึ้นได้อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆมันก็ก็มีไปเสียหายไปบ้างอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าคนที่บ้านไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมาเละแบบว่ามาเยอะขนาดนี้
ใช่ครับคือ คือเฝ้าดูน้ำมาตั้งแต่ช่วงช่วงกลางวันเสร็จปุ๊บปกติก็อย่างที่บอกปกติมันก็ขึ้นมาถึงฟุตบาทมันก็ลงไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่นี่คือมันไม่หยุดแล้วมันก็มีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆก็เลยเกินเกินคาดไปอีกใช่ครับ
เห็นว่าตอนนั้นเราโพสต์ทวิตเป็นห่วงคนที่บ้านด้วยอะไรยังไงครับเพราะว่าอยู่กันเยอะเหรอครับเป็นแบบครอบครัวใหญ่เหรอ
ครับ คือริทห่วงเรื่องแบบอันตรายที่มากับน้ำมากกว่าคือน้ำมันไม่ได้สูงแบบ รวดเร็วหรือมันไม่ได้เชี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันไม่รู้ว่า สัตว์มีพิษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมากับน้ำยังไงเพราะว่า มันเหมือนเรา มันเหมือนทุกอย่างเป็นสิ่งเดียวกันไปหมดแล้วตรงนั้นมันเป็นทะเลแล้วอะครับคือเรือวิ่งได้แล้วอะอย่างเงี้ยมันอะไรจะมาก็ไม่รู้อะครับ
แต่ลิศก็ไม่ได้กลับไปดูใช่ไหมเพราะว่าติดงาน
ไม่ได้ ไม่ได้กลับไปคือถ้าเอาถ้านับเวลาจริงๆเนี่ยที่ที่ท่วมของของตัวบ้านเฉพาะบ้านลิศนะครับประมาณประมาณสามวันสี่วันได้แต่ว่าในตัวจังหวัดนี่คือท่วมหลายสัปดาห์เลย
ตอนนี้ก็คือฟื้นฟูแล้วคือทำความสะอาดแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ที่ร้อยเอ็ดก็คือดีขึ้นแล้วใช่ครับ
ครับเราตีเป็นมูลค่าเยอะไหมครับคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ตี
โอ้ยบ้านบ้านลิศคิดว่าไม่เท่าไหร่ครับบ้านลิศคิดว่าไม่เท่าไหร่แต่บ้านรอบๆก็คือเป็นบ้านเช่าของบ้านลิศ <laughs> ก็ ก็ครับก็เสียหายไปอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าส่งผลกับธุรกิจด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับอืม
อืมก็น่าจะหลายล้านอยู่บ้านหลังนั้น
ใช่
อืม
ก็ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงหลายล้านหรอกมั้งก็ มันก็ค่า maintenance นะครับแบบพวกผนังกำแพงที่มันแบบ โดนน้ำไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็แล้วก็ค่าของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับณวันนั้นตอนที่แบบเกิดแบบว่าพายุเข้าอะไรเงี้ยคุณแม่รายงานเราตลอดว่าเราโทรหา
โอ้รายงานเลยใช่ครับรายงานตลอดก็คือถ่ายรูปมาตอนนี้น้ำเท่านี้แล้วฝนยังไม่หยุดตกเลยตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วนะตอนนี้ยกของได้เท่านี้แล้วนะอะไรเงี้ยคือ
อืม
ปกติที่บ้านลิศจะอยู่กันสี่คนมีพ่อแม่แล้วก็พี่กับน้องแต่วันนั้นเนี่ยพ่อลิศก็มากรุงเทพมาอยู่กับลิศพอดีก็เหลือแค่สามคนก็คือมีพี่น้องแล้วก็แม่ก็เลยกลายเป็นแบบ ก็กำลังคนก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่แบบเสียหายหนักเยอะกว่าที่เคยโดนมาอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เกิดมาครั้งแรก
อ๋อ
ใช่ครับตั้งแต่เกิดมาครั้งแรก
อืม
ใช่
จะมีกลับไปร้อยเอ็ดไหมคะจะมีกลับไป
เออกลับไปดูบ้านใช่ไหมครับก็มันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วครับตอนนี้ก็คงก็คงไม่ได้กลับไปดูอะไรเป็นพิเศษตอนนี้ใช่
ตอนนี้เขาคลีนหมดแล้วเหรอครับ
ใช่ครับก็คือคุณแม่เขาก็จะถ่ายรูปมารายงานลงในกลุ่มที่บ้านอะไรเงี้ยว่าตอนนี้เอ่อน้ำมันแห้งอย่างนี้ตรงนี้เช็ดไปแล้วนะเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับอืม
แต่ว่ามันมีอีกพายุหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวไหมอ่ะ
ใช่จะเตรียมรับมือหรือว่า
อ๋อ
เราได้ติด
เห็น
ต้องเฝ้าดูยังไง
เห็นบอกว่าจะมาอีกรอบก็คือแอบกังวลเหมือนกันก็ไม่รู้ว่า
อาทิตย์
มันจะมาหนักยังไงอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เอาจริงๆมันก็ทำอะไรไม่ได้อะครับก็มันจะท่วมมันก็ก็มีแค่รอดูแล้วก็ถ้าท่วมก็ขนของออกแค่นั้นอย่างเงี้ยครับคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
ตามวันนั้นสายไหมเลยไหมครับเพราะเพื่อนๆก็เป็นห่วงรวมถึงแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคนเป็นห่วงเข้ามาเยอะครับแต่แต่ลิศอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวลิศตัวลิศกับที่บ้านลิศไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าบ้านอื่นๆใช่เท่าบ้านอื่นที่อยู่รอบๆในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าตัวอำเภออื่นที่เขาแบบน้ำเชี่ยวแล้วก็น้ำแรงอะไรเงี้ยครับอืม
อย่างตัวน้องฤทธิ์มีการช่วยเหลือหรือว่ามีการระดมทุนอะไรยังไงบ้างไหมคะตัว
กับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่บ้านลิศก็มีแบบบริจาคตามช่องทางต่างๆที่เขาแบบ
อืม
ขึ้นช่องทางออนไลน์อ่ะแบบให้บริจาคที่ไหนได้บ้างก็มีช่วยเป็นช่วยที่อื่นแต่ไม่ได้ช่วยบ้านตัวเองเพราะบ้านตัวเองมันนิดหน่อยเองอะไรเงี้ยครับใช่ครับอืม
ครับ แล้วแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยไหมครับ
แฟนคลับก็เห็นมีเอ่อระดมทุนอะไรเงี้ยช่วยเหลือกันอยู่อะไรเงี้ยครับอืมใช่
โอเค
โอเคค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมแล้วไอ้บ้านของลิศมันทำธุรกิจอะไรที่เปิดเป็นหน้าร้านอ่ะคืออะไรขายแอร์
ใช่คือบ้านลิศอะยก สมมติว่านี่เป็นถนนบ้านลิศอะยกขึ้นมาแบบเป็นชั้น
ปีนี้ก็ยัง
แล้วแล้วบ้านเช่าตอนนี้